มียนมาซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นำไปสู่การแก้ไขปัญหา ตามบริเวณชายแดน ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษเพราะมันเป็นปัญหาที่ มีผลกระทบกับ ความมั่นคงของชายแดนของประเทศไทยรวมทั้งมีผลกระทบที่สำคัญ ต่อ การค้าขายรวมทั้งปัญหา ข้ามแดนทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นและมีผลกระทบที่เป็นทางลบในประเทศไทยนะครับ ในที่ประชุมผมก็ได้ย้ำให้ทุกหน่วยงานดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วก็ประสานงานกันอย่างบูรณาการนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสำคัญ2ประการ ประการแรกก็คืออย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือเพื่อ ทำให้เกิดความมั่นคงแล้วก็มีความสงบเรียบร้อยตามบริเวณชายแดนไทยเมียนมา รวมถึงการป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรมที่ข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดเรื่องการค้ามนุษย์และก็ออนไลน์ สแกม ข้อที่2คือต้องการเห็นเครื่องมือและ infrastructure ทุกอย่างที่จะทำให้การค้าขายตามบริเวณชายแดนนะครับกลับคืนสู่ปกติทั้งนี้ก็เพื่อให้พี่น้องชาวไทยและชาวเมียนมาได้สามารถทำการค้าขายบริเวณชายแดนได้อย่างเป็นปกติ โดยเร็วที่สุด นะครับ ประเด็นหลักในวันนี้ที่ได้คุยกันมากก็คือในเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ ชายแดนไทยเมียนมา เพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทั้งหมดแล้วก็ กิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้ว นะครับที่ประชุมได้เห็นพ้องกับกรอบและแนวทางในการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาโดยเฉพาะในจังหวัดตากซึ่งวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากทั้งกองทัพบกกองทัพไทยแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับได้เดินทางรวมทั้งตม.ของจังหวัดตากก็ได้ กรุณาเดินทางมาให้ข้อมูลแล้วก็ประชุมร่วมกับเราเป็นอย่างดีนะครับ หัวใจสำคัญของกรอบ ในเรื่องของกรอบแนวทางที่เราได้คุยกันในวันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือการควบคุมเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายปัจจัยต่างๆทั้งคน สิ่งของและสินค้าทรัพยากรต่างๆที่จะนำไปสู่การสนับสนุน กิจกรรม ที่ในพื้นที่ที่ไม่เป็น ที่พึงประสงค์หรือไม่ไปสนับสนุนการก่ออาชญากรรมข้ามชาติ นะครับ ในส่วนของคนจะมีมาตรการ ไม่ใช่แค่ควบคุมนะครับแต่ว่าจะมอนิเตอร์แล้วก็จะ พยายามที่จะ ไม่ให้ มีบุคคลที่ต้องสงสัยนะครับ เข้าไปในพื้นที่ชายแดนเพื่อไปใช้ประโยชน์ในประเทศไทยเพื่อไปทำอาชญากรรมหรือไปสร้าง กิจกรรมที่ไม่เป็นที่พึงประสงค์หรือทำให้เกิดเป็นการก่อทำให้เกิดอาชญากรรมข้ามชาติในครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะยิ่งคนต่างชาติด้วยนะครับเราก็จะมีการมอนิเตอร์ แล้วก็ ถ้าใครที่ เป็นบุคคลที่ต้องสงสัยแล้วก็อาจจะมีการควบคุมเพื่อไม่ให้ คือมีมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสินค้าและ ในส่วนของสินค้าหรือวัตถุ อะไรต่างๆรวมทั้งทรัพยากรอื่นๆก็จะ เพิ่มความเข้มงวดกวดขันในการตรวจสอบในช่องข้ามแดนทุกประเภท รวมถึงท่าข้ามที่เป็นท่าข้าม ตามช่องทางธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม มาตรการความเข้มงวดในการตรวจสอบสินค้าข้ามแดน และก็ผ่านแดน เป็นการ เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมทั้งเราจะมีที่ประชุมได้ตกลงว่าเราจะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาได้เพื่อความร่วมมือที่ดีแล้วก็ทำให้การมาตรการต่างๆที่ประชุมได้พูดไปแล้ว มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของความร่วมมือระหว่างประเทศเราก็จะยกระดับความร่วมมือกับประเทศต่างๆทั้งต้นน้ำก็คือจากประเทศจีนแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนแล้วก็ประเทศ ที่มีชายแดนติดกับเราก็คือเมียนมา รวมทั้งจะยกขึ้นพูดในกรอบของความร่วมมือในอนุภูมิภาคต่างๆนะครับเพื่อให้เป้าหมายในการแก้ปัญหา ของเราเนี่ยซึ่งกระทบกับความสุขและก็ความสงบสุขของทุกประเทศ ได้สำเร็จผลมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกลไกการขับเคลื่อนในการปฏิบัตินะครับในส่วนกลางจะให้มีคณะทำงานโดยท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธานเพื่อทำหน้าที่บูรณาการในระดับนโยบายทั้งหลายณขณะนี้ที่ประชุมได้ขอให้ท่านเลขาช่วยบูรณาการในเรื่องขององค์กรที่มีอยู่แล้วนะครับ รวมทั้งกลไกของทางด้านกฎหมายการปฏิบัติระเบียบต่างๆที่มีอยู่แล้วบางครั้งอาจจะเป็น ออกมาเป็นลักษณะของ ชั่วคราวหรือเป็นการออกระเบียบมาเพื่อเซิร์ฟในองค์กรใดองค์กรหนึ่งก็อยากให้ทางท่านเลขาสมช.ได้ทำ มีการประชุมกลุ่มย่อยแล้วก็ได้คำนึงถึงประเด็นที่จะบูรณาการในเรื่องของความร่วมมือระหว่างองค์กรต่างๆและการที่จะบูรณาการ กฎระเบียบกฎหมายที่เรามีอยู่แล้วให้เป็นในทิศทางเดียวกันแล้วก็พยายามลดความไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสในกฎระเบียบและองค์กรทุกองค์กรให้มากที่สุดเพื่อให้เซิร์ฟผลประโยชน์ร่วมกัน ในท้ายสุดก็คือผลประโยชน์ของประเทศชาติ ในระดับพื้นที่ก็จะมอบหมายศูนย์สั่งการชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมาจังหวัดตากนะครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานซึ่งวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าเข้ามาร่วมประชุมด้วยแล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาพของการบริหารจัดการได้มากยิ่งขึ้นที่จะนำไปสู่การบูรณาการในท้ายสุดในเรื่องต่างๆนะครับ ในประเด็นสุดท้ายที่ประชุมได้ย้ำให้หน่วยงาน ทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไปพิจารณาว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละหน่วยงานมีอะไรบ้างนำกลับมาพูดคุยกันเพื่อกำหนด plan of action ให้ชัดเจนว่าแต่ละหน่วยงานที่มีบทบาทอยู่ในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนตรงบริเวณนั้นเนี่ย ในส่วนของกองทัพต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 มหาดไทยทำอะไรบ้างในส่วนของกระทรวงต่างประเทศแรงงานทุกหน่วยงานที่มีบทบาทอยู่ในการแก้ไขปัญหาบริเวณชายแดนได้ กำหนดบทบาทให้ชัดเจนแล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อบูรณาการหน้าที่ของทุกหน่วยงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นะครับทั้งนี้ก็เพื่อแล้วก็เข้มงวดไม่ให้เจ้าหน้าที่ทุกรัฐทุกระดับนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของอาชญากรรมข้ามชาติโดยหากปรากฏความเกี่ยวข้องก็จะต้องดำเนินการเด็ดขาดหรือที่เรียกว่า zero tolerance นะครับ นอกจากนี้ยังมีที่ประชุมเองก็ยังได้เห็นชอบ แนวทางหรือกรอบที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมแก่กลุ่มเปราะบางตามแนวชายแดนไทยเมียนมาใน2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของสาธารณสุขซึ่งปัญหาสาธารณสุขเนี่ยจะมีผลกระทบเกี่ยวข้องโดยตรงกับประเทศไทยไม่ว่าทุกท่านคงทราบว่ามีการแพร่ระบาดของโรคบางประเภททั้งนี้ถ้าเรามีความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือเขาให้ความดูแลในเรื่องของมนุษยธรรมตั้งแต่ต้นน้ำก็คือกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ โดยเฉพาะยิ่งชาวเมียนมาที่ มีโรคต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถควบคุมโรคให้อยู่ในขอบเขตที่จำกัดและไม่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในบริเวณชายแดนได้ อีกด้านหนึ่งที่ผมและก็ที่ประชุมให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องของการศึกษานะครับ ก็จะใช้โอกาสที่ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยไปในเรื่องของการให้โอกาสทางด้านการศึกษาแก่กลุ่มเปราะบางก็คือเยาวชนหรือเด็กของชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบนะครับให้เขาได้มีการศึกษาที่ดีได้มาตรฐาน ซึ่งอันนี้จะเป็นการแสดงบทบาทที่นำของประเทศไทยในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางด้านการมนุษยธรรมด้วยเช่นกันครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นการผลของการประชุมคร่าวๆของคณะกรรมการ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศเมียนมา
ท่านรัฐมนตรีครับมีประเด็นเรื่องไฟฟ้าที่เขากำลังพูดถึงกันอยู่อะฮะ
มีคุยเรื่องตัดไฟไหมคะท่านคะ
ซึ่ง ก็ได้พูดกันแต่ว่าอันนี้ในรายละเอียดอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมอยากเห็นว่าการ ที่จะมีก่อนที่มี decision อะไรออกไปนะครับก็อยากเห็นให้ทุกหน่วยงานมาบูรณาการไอ้กฎระเบียบหรือ จุดมุ่งหมายของแต่ละคนก่อนผมทราบว่าและได้มอบท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับไปคุยในเรื่องนี้ในรายละเอียดด้วยเพื่อรับฟังทุก ข้อคิดเห็นของทุกฝ่ายให้ชัดเจนก่อนที่จะมี decision ครับ
ตอนนี้ใครจะเป็นเจ้าภาพหลักอะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนหน่วยงานต่างๆโยนกันไปโยนกันมา
อย่างที่ผมเรียนครับว่าในท้ายสุดแล้ววันนี้ที่ประชุม พยายามที่จะเห็นด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่า คณะทำงานหรือคณะอนุกรรมการที่ ได้มอบที่ประชุมมอบหมายท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปประชุมต่อจะต้องบูรณาการใน2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือบูรณาการบทบาทหน้าที่ขององค์กรที่มีอยู่แล้วนะครับและก็บูรณาการในเรื่องของกฎระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็นำเสนอให้กับคณะกรรมการของสภาความมั่นคงแห่งชาติใหญ่เป็นผู้อนุมัติตัดสินใจในท้ายที่สุดครับ
มันจะใช้เวลานานมากรัฐมนตรีเพราะตอนนี้มันเหมือนกระแสอยากจะให้ตัดไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไวๆ
ก็อันนี้เท่าที่คุยกันเมื่อกี้ก็จะเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ อย่างไม่เกิน1เดือน อันนั้นคือ ไทม์ไลน์ที่ให้ที่ประชุมให้ไว้แต่ว่าถ้าเร็วกว่านั้นได้ท่านเลขาธิการ สภาความมั่นคงแห่งชาติท่านเลขาฉัตรชัยก็ตั้งใจอย่างมากที่จะทำให้มันเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
สรุปก็คือสมชนี่คือเป็นเจ้าภาพในการเคาะว่าจะตัดไม่ตัดใช่ไหม
ก็ ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่
ตอนนี้ข้อมูลที่เรามีมันจะสามารถนำไปสู่การตัดไฟได้เลยไหมคะ
ครับ
หรือว่ารอแค่ขั้นตอนการ
อย่างที่ ผมเรียนนะครับว่าผมก็ต้องฟังในเหตุผลของแต่ละคนเพื่อไม่ให้คือต้อง balance ผลประโยชน์ของทุกฝ่ายนะครับก่อนที่จะดำเนินก่อนที่จะมีนโยบายหรือ decision อะไรนะครับ
เห็นท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องแต่มีการเปิดเผยข้อมูลว่ามีตำรวจอะไรต่อเต่าไปเป็นหุ้นส่วนนะครับต้องตรวจสอบใช่ไหมครับ
โอเค ก็อันนี้ ก็ต้องตรวจสอบหมดนะครับผมคิดว่ามันถึงจุดที่เราก็ต้อง โปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับ
เมื่อวานนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งหนังสือว่าเคยทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปที่กรมเอเชียตะวันออกแต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับเลยครับนี่คือทางกระทรวงได้เห็นหนังสืออะไรยังครับ
เมื่อกี้นี้มีการพูดกันแต่ว่าก็ยังไม่มีการพูดในเรื่องนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตามขอนำเข้ามาในที่ประชุมของคณะกรรมการให้มันชัดเจนจะได้ ไม่ไอ้เรื่อง balance ของผลประโยชน์ของทุกคนมันมีหลายด้านเพราะฉะนั้นก็อยากเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบูรณาการให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมานั่งแก้ปัญหากันอีกก็ขอให้ฟังอย่างที่ผมเรียนนะครับขอให้ฟังทางท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ประชุมเพื่อที่จะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้ชัดเจนก่อนครับโอเค
พรุ่งนี้ครบรอบ4 ปีรัฐประหารเมียนมาครับหลังจากนี้ไทยจะต้อง
4 ปีอะไรนะครับ
รัฐประหารในเมียนมาครับเราจะดำเนินการเรื่อง เหตุที่เกิดขึ้นยังไงครับ
อันนี้มันมีหลายขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ในกรอบพันธมิตรภาคีอาเซียนเองก็มีความให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญอย่างที่กระทรวงต่างประเทศพยายามทำมาโดยตลอดทุกท่านก็จะเห็นว่าเราพยายามเปลี่ยน mindset ของทุกคนจากไอ้เรื่องของการขัดแย้งให้มาเป็นกรอบของความร่วมมือไม่ว่าเป็นร่วมมือของทางด้าน ประเทศเพื่อนบ้านร่วมมือในกรอบของอาเซียนทั้งหลายเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีการรีวิวตอนที่ผมไปลังกาวีก็มีการ retreat นะครับก็มีการพูดคุยกันว่าเราควรจะต้องมีการรีวิวว่า4 ปีที่ผ่านมา มันมี movement อะไรไปถึงไหนส่วนใหญ่ก็ยังเห็นว่าก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ คืบหน้านักก็เรียนให้ทราบว่าเราไม่ได้อยู่เฉยพยายามที่จะ แก้ปัญหาอันนั้นเป็นเรื่องของในส่วนของเมียนมาแต่ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าประเทศไทยโดยบทบาทนำของเราณขณะนี้หลายประเทศให้ความชื่นชมนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกตะวันตกผมไปดาวอส WEF เขาก็ชื่นชมว่าไอ้สิ่งที่เราพยายามสร้างก็คือ constructive dialogue พยายามเปลี่ยน mindset ของการมองเห็นต่างกันเนี่ยกลับมาสู่ความร่วมมือเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อย่างที่ผมเรียนอยู่เสมอว่าในท้ายสุดและความร่วมมือที่เกิดขึ้นมันก็จะนำมาสู่ผลประโยชน์ของประเทศไทยคือพยายามแก้ปัญหา เรื่องของ transboundary crime เรื่อง connectivity สายเส้นสายเอเชียวันอะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศเพื่อนบ้านและเรื่องของ transboundary crime จะเป็นผลกระทบกับ ประเทศต่างๆทั่วโลกซึ่งตรงนี้ก็ทุกประเทศก็ให้ความร่วมมือดีก็ขอให้เราได้ มีการพูดคุยกันต่อในกรอบของทั้งอาเซียน bilateral แล้วก็ยังมีอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่งประเทศเมียนมาก็เป็น สมาชิกของลุ่มแม่น้ำโขงอย่างที่ผมได้กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปท่านก็ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกับเรื่องของฝุ่นควัน 2.5 เพราะฉะนั้นก็ต้องไปคุยกันในกรอบของความร่วมมืออนุภูมิภาคด้วยนะครับ
ท่านครับที่สหรัฐระงับเงินช่วยเหลือค่ายผู้ลี้ภัยตามแนวชายแดนเนี่ยครับเราจะประสานอาเซียนเพื่อหาเงินมาทดแทนตรงนี้อย่างไรไหมครับ
ก็มีการพูดกันเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวรายละเอียดอาจจะเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวเพราะว่าผมมีอีกประชุมหลายประชุมแล้วเย็นนี้ผมต้องไปอิสราเอล ก็ขอว่า เรามีการพูดกันถึงว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำให้ความช่วยเหลือในด้านมนุษยธรรมที่ผมพูดไป2เรื่องเนี่ยเรื่องสาธารณสุขกับเรื่องการศึกษาเนี่ยมันเห็นผลที่ค่อนข้างชัดเจนเป็น proof of concept นะครับแล้วเราก็อาจจะต้องมองหาแหล่งความช่วยเหลือนะครับเช่นองค์กรระหว่างประเทศซึ่งการที่เราไปได้รับการ endorse หรือยอมรับจากองค์กรระหว่างประเทศนอกเหนือจากจะมาช่วยแบ่งเบาภาระเราในเรื่องของงบประมาณแล้วก็ยังแสดงให้ทุกฝ่ายเห็นว่าเนี่ยบทบาทของเราในเวทีความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมโดยเฉพาะยิ่งในกรอบของUnited Nations หรือองค์กรสหประชาชาติในกลุ่มของ regional grouping ทั้งหลายเนี่ยมันมี คุณค่าแล้วก็ มีพลังที่จะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม นะครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านเลขาครับ ท่านเลขา
ท่านเลขาคะหนังสือที่แจ้ง
เดี๋ยวต้องเดี๋ยว หนึ่งเดือนทำอะไรบ้าง เนี่ยขอความสุภาพเนี่ย ท่านเลขา แจกแจง หนึ่งเดือนต้องทำไงบ้างครับให้เห็นผลนะครับ
อีกคนที่เหลือก็กำลังตามกันอยู่แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็พยายามจะทำให้ได้แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่อง คือเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะนำเอา คนไทยนะครับที่ตกทุกข์ได้ยากในทุกๆรูปแบบเนี่ยกลับมาสู่ประเทศไทยแต่ว่าในแต่ละกรณีมันมีความแตกต่างมันมีขั้นตอนที่ต้องทำ ผมทำเรื่องนี้มา กว่าเดือนเมื่อวานนี้ท่าน รัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลก็โทรมาแสดงความยินดีกับผมแล้วก็ยังพูดกับผมว่า โอ้เราเริ่มคุยกันมาเกือบเดือนแล้วก็ดีใจที่ผลมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เราก็ยังคงดำเนินการต่อไปผมก็พูดกับท่านในเรื่องของอีกหนึ่งคนที่เหลือรวมทั้งร่างของสองคนที่เสียชีวิตว่าผมอยากได้ให้กลับมาสู่ประเทศไทยแต่ทางข้อมูลทั้งหมดที่เรามีไม่ใช่เฉพาะแค่ทางอิสราเอลแต่ละสิ่งที่เราได้คุยสิ่งที่ผมได้คุยกับทุกประเทศที่เป็นมิตรประเทศของเราเนี่ยนะครับ เขาไม่สามารถยืนยันสถานะของอีกหนึ่งคนที่เหลือได้แต่ทุกคนก็แสดงความ ชัดเจนแล้วก็ยืนยันในความตั้งใจที่จะช่วยเรานะครับที่จะหา เหลืออีกหนึ่งคนเนี่ยให้ได้แล้วก็จะเอาพยายามเป็นนโยบายที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะต้องพยายามนำกลับมาให้ได้นะครับก็ขอให้มั่นใจ ไม่ได้หยุดยั้งนะครับผมจะไปคุยกับเขา ก็ในเรื่องนี้ด้วยครับ
พอจะมีสัญญาณบวกไหม
<laughs> อย่างที่เรียนนะขนาดตรงในพื้นที่เองเขาก็ยังเรียนมาตรงๆว่าเขาเองยังไม่สามารถที่จะหาสถานะของบุคคลนี้ได้ นะครับเมื่อวานท่านรัฐมนตรี ต่างประเทศของอิสราเอลพูดชัดเจนเลยชื่อเขาเลยนะครับคุณพินทาหรืออะไรเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญนะครับไม่ได้ว่าเขา จะอิกนอ คำขอร้องของเราอย่างที่ผมเรียนนะบางครั้งก็ต้องทำ เงียบๆแล้วมันจะได้ผลมากมากมากขึ้นเราทำมาใต้ ไม่ใช่ใต้ดินแต่เงียบๆกับเขามาโดยตลอด จนกระทั่งเรามั่นใจเมื่อวานนี้หลายๆประเทศโทรมาแสดงความยินดีแล้วก็ได้ชื่นชมความร่วมมือที่เรามีอยู่กับทุกๆมิตรประเทศนะครับก็ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณมิตรประเทศทุกประเทศที่ให้ความช่วยเหลือกับผมในเรื่องนี้นะครับกับกระทรวงต่างประเทศไม่ว่าเป็น ประเทศกาตาร์ประเทศอียิปต์ประเทศอิหร่านตุรกีสหรัฐแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งก็ความช่วยเหลือที่ดูแล ตัวประกัน4คน5คนที่ณขณะนี้อยู่ในมือของ ทีมแพทย์ของอิสราเอลนะครับ ครับ
ครับท่านรัฐมนตรีครับแต่ตอนนี้มีคนไทยกลับไปทำงานอิสราเอลเยอะมากเลยเรามีการวางแผนป้องกันยังไงหากเกิดเหตุในอนาคตไหมครับ
อันนี้ผมเรียนแล้วนะครับว่า ก็พยายามขอให้คนไทยอย่าเพิ่งเดินทางเข้าไปถ้าจะเดินทางเข้าไปทำงานกรุณาอย่าเข้าไปในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยอันนี้ผมไปห้ามเขาไม่ได้นะครับ ก็ ต้องพยายามเตือนกันนะครับแล้วก็ คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วถ้ามีปัญหากระทรวงต่างประเทศมีหน้าที่ดูแลคนไทยอยู่แล้วแล้ว อยู่ในจิตใจของผมเรียนเลยนะครับอยู่ในจิตใจของข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศทุกคนที่ต้องการที่จะให้การดูแลคนไทยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พยายามเตือนกันแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับถ้า ผมเข้าใจดีนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าถ้าจะเข้าไปแล้วก็กรุณาปฏิบัติตามสิ่งที่ SOP ที่สถานทูตได้คุยไว้กับทางฝ่ายทหารว่าอย่าเข้าไปทำในบริเวณที่มันเสี่ยงภัยนะครับครับผม
รัฐมนตรีครับขออีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนมาดูงานเรื่องการปราบคอลเซ็นเตอร์ในชายแดนเราครับ
อันนี้ไม่ได้ผ่านกระทรวงต่างประเทศเลยครับผมไม่ทราบเรื่องอะไรนะครับ
ที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนมาดูเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามชายแดนประเทศไทยอะครับผมทางกตไม่ได้ทราบเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ไม่อันนี้เป็นเรื่องของทางกระทรวง ยุติธรรมใช่ไหมฮะที่เขามีการติดต่อกันซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว ก็คงจะมีการคุยกันในภาพรวมอย่างที่ผมบอกอะผมก็อยากเห็นบูรณาการทุกอย่างร่วมกันนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอย่างกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเราดูในเรื่องของการต่างประเทศแต่เรื่องปฏิบัติก็ต้องฟังทางกระทรวงการต่างกระทรวงยุติธรรม ตำรวจทหารที่เป็นหน้าที่ในการปฏิบัติแต่เราจะบูรณาการยังไงจะช่วยเหลือกันยังไงก็คงต้องมีการพูดกันครับ
คือทางสสฝ่ายค้านเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเรื่องนี้คือจริงๆก็ไม่ควรให้เหมือนจีนเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวครับ
อ๋อใช่ทุกคนทราบดีครับ อ๋อไม่ ยังไงก็กระทรวงต่างประเทศไม่ยอมให้จีนเข้ามาทำอะไรโดยที่เราไม่ ปล่อยให้เขาทำไม่ได้อยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ
การส่งข้อมูลการไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้าไปข้างใน คู่กรณี เกี่ยวกับเรื่องของการไฟฟ้ากับ
ไม่โดน
ที่ ร่วมกันลงนามไว้แต่เดิม
ไม่ถึง
ใช่ปะ ใจเย็นใจเย็นเย็นเย็นตอด
ใครทำของผมเนี่ย
อาดเลยตอดเลย
พี่เก๋อาจารย์แซวเหรอ
คือหน้าที่ก็ไม่มีอำนาจสั่งหน้าที่ก็มีแค่ ส่งข้อมูลให้มึงอะแล้วมึงก็ คิดเอง ก็ส่งเขาให้เตรียมส่ง
เสร็จแล้วเหรอ?